มีเรื่องมาเตือนภัยกันอีกแล้วนะคะ ต้องบอกว่ามิจฉาชีพทุกวันนี้มากันหลากหลายรูปแบบค่ะ ล่าสุดทางด้านนายคารม พลพรกลางนะคะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมาเตือนภัยค่ะ พี่น้องประชาชนบอกว่าอย่าหลงเชื่อ ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพกรณีที่มีการเผยแพร่โฆษณาเรื่องกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน รับสมัครพนักงานรายได้ไม่จำกัดลงทะเบียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทางเพจ DigitraPay นะคะ ซึ่งทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็ออกมาชี้แจงค่ะว่ากรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ เป็นหน่วยงานภาครัฐที่มีภารกิจหน้าที่ในการฝึกอบรมอาชีพให้แก่ประชาชน ไม่ได้มีนโยบายในการแจกจ่ายงานให้ไปทำที่บ้าน และไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเพจ DigitalPay แต่อย่างใดนะคะ ง่ายๆก็คือเพจนี้ค่ะ แอบอ้างเอาโลโก้ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตนั่นเองค่ะ ฉะนั้นหากเจอข้อมูลแบบนี้ไม่แชร์ไม่เชื่อและไม่ส่งต่อนะคะ หากมีข้อสงสัยค่ะ คุณสามารถศึกษาข้อมูลข่าวสารจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานได้นะคะ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอส ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ หรือว่าโทรสอบถามก็ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ค่ะ